Toyota Altis หนึ่งจุดแปด G นะครับ หน้าร้านตั้งอยู่ สี่หกเก้า นะครับ ผมให้คุณผู้ชมไปเลยนะครับ สี่ห้าเก้า นะครับผมรับประกันให้ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดี
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันครับผมมอเตอร์ Jewautocar นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Toyota นะครับ Altis หนึ่งจุดแปด G นะครับ Minor Change ปี สองพันสิบหก นะครับผมคันนี้นะครับตัวนี้เนี่ยนำเสนอมากเลยนะผมลองขับแล้วช่วงล่างไม่เหมือนตัว พันหกร้อย นะนิ่มกว่านะครับแล้วก็ภายในนะครับได้สีดำนะครับบอดี้คันนี้สวยเดิมไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้ไมล์แสนหกสี่นะครับแต่ขับดีนะครับทุกอย่างดีหมดเลยมีจอ Android Android มีกล้องถอยมีกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับถือว่าผมเห็นออปชั่นแล้วผมตกใจนะครับเพราะว่าผมขายแคมรี่บ่อยมากแต่แคมรี่ไม่มีนะครับแต่ Altis มีถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับป้ายแดง แปดแสน กว่าตอนนี้เหลือ สี่แสน กว่านะครับรถใช้มาประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับคันนี้มีใบตรวจรถเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูครับว่าบอดี้คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยววันนี้พูดเสียง soft นิดนึงนะครับเพราะว่ามีลูกค้าใน YouTube ครับทักมาว่าชอบเสียง soft นะครับพอเสียงแหลมๆแล้วพอฟังแบบบางทีดูได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวจะพูด soft ๆนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับมาดูข้างหน้ากันก่อนเนาะข้างหน้านี่มี เดไลท์ นะครับสี่เม็ดนี้มี เดไลท์ เหมือนแคมรี่นะครับโฉม สองพันสิบห้า เลยนะครับมีสปอตไลท์นะครับไฟหน้านะครับมีลูกแก้วแบบนี้นะครับผมเป็นไฟลูกแก้วแบบนี้นะครับโคมสีดำนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับคันนี้เครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ แล้วนะครับผมฝากระโปรงนะครับให้ดูฝากระโปรงก่อนนะครับฝากระโปรงนะครับติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบนะครับ ติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบตะเข็บเดิมนะครับผม ฝาโตโยต้าแท้นะครับ ฝาโตโยต้าแท้นะครับ พลาสติกโรงงานยังอยู่หมดนะครับผมตรงนี้นะครับเดิมนะครับผม สีเดิมนะครับผม คานเดิมนะครับ หมายเลขชัดนะครับผม หมายเลขคานชัดนะครับ ไม่ลอกนะครับ อันนี้เดิมนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับไม่มีรอยถอดนี้ให้ดูนะครับไม่มีรอยแกะเลยนะครับ มีตัวเลขด้วยนะครับโตโยต้าชอบมีตัวเลขนะครับดูกันดีๆนะครับถ้าทำสีบางๆอาจจะหายนะครับตัวเลขคานซ้ายนะครับ สาม แอล นะครับ เดิมนะครับผมเป็นโค้ดของเขานะครับ left right นะครับ L คือ left นะครับผม ทรงซอกดูดีหมดนะครับทรงซอกดูดีหมดเครื่องไม่ได้แต่งมาเลยนะครับแอร์ฟงแอร์โฟซิ่งก็ไม่มีนะครับสวยนะครับเนียนกริปนะครับผมยางแท่นเครื่องตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับยังใหม่อยู่เลยสติกเกอร์ใหม่กริปเลยนะครับยางแท่นเครื่องตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับสติกเกอร์ใหม่กริปเลยนะครับสติกเกอร์เหลืองๆนะครับคันนี้ยางปีสิบเก้านะครับตีนตุ๊กแกเต็มนะครับผมตีนตุ๊กแกยังมีอยู่นะครับ นะครับผ้าเบรกนะครับเป็นดิสเบรกนะครับผมตัวนี้ได้ดิสเบรกคู่นะครับหน้าหลังเลยนะครับตัวนี้เป็นดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับไม่ใช่ดัมหลังนะครับไฟเลี้ยวอยู่หูกระจกนะครับสวยงามนะครับตัวนี้เป็น Smartkeyless ด้วยนะครับปุ่มสตาร์ Smartkeyless เดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับผมประตูนะครับไหนๆมาแล้วนะครับแผ่นเพจโตโยต้านะครับอัลติสอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเสาซ้ายนะครับถ้าหายนะครับอย่าซื้อนะครับถ้าหายอย่าซื้อนะครับจัดไฟแนนซ์ในอนาคตมีปัญหานะครับหรือว่าถ้าซื้อไปแล้วนะครับมีเหตุการณ์ต้องทำสีนะครับบอกช่างอย่าลืมติดนะครับแล้วหรือไม่ถ้าเป็นไปได้บอกอย่าลอกนะครับอย่าลอกสติกเกอร์หลอกไปนะครับเพราะว่าแผ่นเพจยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่เป็นเพจเหล็กหมุดตอกแล้วนะเป็นแผ่นพลาสติกธรรมดาแปะไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราดึงกระดูกงูให้ดูนะครับกระดูกงูนะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมคมนะครับ กระดูกงูสวยเดิมคมนะครับน็อตประตูนะครับไม่ขยับเหมือนเดิมนะครับ คันนี้รับประกันให้นะครับ สภาพสีคันนี้ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยพวกรอยหินอย่างเงี้ยนะครับให้ดูเลยนะครับเล็กน้อยนะครับตะเข็บนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับดึงให้ดูอีกครั้งนะครับ อาร์คสวยเดิมคันนี้เจ้าของค่อนข้างรักษานะครับ พรม วี ไอ พี ที่เขาปูมาเนี่ยยังสภาพดีอยู่นะอาจจะมีรอยรองเท้าบ้างนิดนึงนะครับขออภัยครับพอดีลูกค้าเพิ่งมาดูไปเมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันไหมนะครับผมว่าความเร็วเกินเก้าสิบขึ้นไปนะครับประหยัดกว่าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย แน่นอนนะครับเดี๋ยวเปิดฝาหลังให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับไฟนะครับสวยครบนะครับผมมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับเป็นกล้องถอยโรงงานจากโตโยต้านะครับอันนี้กล้องถอยโรงงานนะครับไม่ได้ติดเพิ่มนะครับผมมีโลโก้ชัดเจนนะครับ Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด G ให้รู้ไปเลยว่าของผมเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับไม่ใช่เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับมีเปิดท้ายได้นะครับรีโมทนะครับเปิดท้ายนะครับ กดค้างปุ๊บนะครับท้ายเด้งอย่างนี้เลยนะครับน็อตฝาหลังนะครับเดิมนะครับผมให้ดูนะครับไม่ขยับนะครับทั้งสองตัวคันนี้เข้า B-Quik ด้วยนะวันหมดอายุไนโตรเจนนะครับสิบเก้าเดือนแปด หกหกนะครับสิบเก้าเดือนแปด หกหกนะครับคันนี้เช็ค B-Quik ด้วยนะครับมีทั้งประวัติศูนย์ทั้งประวัติ B-Quik นะครับลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับหลังนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆไม่แก๊สนะครับรับประกันให้นะครับถ้าเจอว่าติดแก๊สเอามาคืนนะครับผมคืนเงินเต็มจำนวนนะครับแต่ไม่ใช่เอาไปติดแก๊สแล้วเอามาคืนผมนะไม่ได้นะให้ดูนะครับชักให้ดูนะครับสวยเดิมนะครับ อันนี้เขาเรียกติ๊กเกอร์ของโรงงานนะครับเป็นสายกล้องหลังโรงงานนะครับก็เทปจะเป็นสีฟ้านะอันนี้พิเศษมากนะเดี๋ยวเก็บให้เขาก่อนนะครับเป็นตัวลากสายกล้องหลังโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์เป็นสีฟ้านะ จับดูเดิมนะครับไม่มีสากมือนะครับ ภายในอย่างที่เห็นไปเลยนะครับสีดำนะครับสวยนะครับเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับน็อตประตูนะครับเดิมสองจุดเลยครับเดิมนะครับ ไหนๆดึงมาหมดแล้วนะครับดึงให้ครบนะครับ อืม อาร์คนะครับสวยเดิมนะครับอาร์คสวยเดิมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในนะครับว่าออปชั่นข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับทำไมถึงน่าใช้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับ เรามาอยู่ในรถกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ชมนะครับเป็น Smartkeyless นะครับผมปุ่มสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกนะครับสตาร์ทได้เลยนะครับผมชึ่งเดียวติดนะครับโลโก้สติ๊กเกอร์ป้ายแดงยังอยู่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีจอมีจอเล็กตรงนี้ผมเรียกว่าจอเล็กนะเหมือน Fortuner เหมือน Camry นะครับมีจอเล็กให้นะครับอยู่ตรงนี้คันนี้ไมล์แสนหกนะครับไมล์แสนหกสี่นะครับเป็นเรือนไมล์สีฟ้าสวยเดิมนะครับผมตัวนี้ยังไม่มีไฟออโต้มาให้นะครับแต่มี Paddle Shift นะครับมีมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายมีอุปกรณ์ในการปรับจอกลางด้านขวานะครับแล้วก็มี cruise control มาให้เรียบร้อยนะครับผมกระจกมองข้างนะครับพับปรับเป็นไฟฟ้านะครับไม่ใช่มือนะครับผมกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมจอคันนี้ติดจอ Android มานะครับไซส์สิบเอ็ด นิ้วนะครับต่อบลูทงบลูทูธฟังพงฟังเพลงได้หมดนะครับมี Google Map นะครับโหลดแอปเพิ่มได้เป็นของ Android ครับเป็น Play Store นะเนี่ยครับมี Map นะครับกด Map ได้นะครับตัวนี้ต่อ Wi-Fi Wi-Fi ต่อบลูทูธนะครับแชร์เน็ตให้เขานะครับเข้า Google Map ได้นะครับผมเรามาดูที่แอร์กันบ้างนะครับแอร์ตัวนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับผมอุณหภูมินะครับปรับเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับผมแอร์แบ็กตัวนี้มีสองลูกเป็นภายในสีดำนะครับคอนโซลสวยๆแบบนี้เลยนะครับอุปกรณ์นะครับคู่มือนะครับมีให้ครบนะครับมีคู่มือมาให้ครบนะครับผมจากป้ายแดงยังอยู่ครบนะครับกุญแจมีมาให้หนึ่งดอกนะครับตัวนี้กุญแจมีมาให้หนึ่งดอกนะครับเกียร์นะครับนอกจากมี Paddle Shift แล้วนะครับยังมีเกียร์ Tiptronic นะครับปรับเป็น manual ได้นะครับสำหรับออกต่างจังหวัดนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพสวยๆนะครับมีใบตรวจรถจาก Jewautocar แล้วก็ร่วมกับ My Car Service นะครับในการรับประกันหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงให้เรียบร้อยพร้อมนะครับตัวนี้นะครับกระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกตัดแสงนะครับมีกล้องถอยโรงงานนะครับจะมาขึ้นที่กระจกมองหลังนะครับพร้อมกับตัววัดระยะโรงงานนะครับค่อนข้างตรงเป๊ะเลยนะครับเพราะว่าโรงงานเป็นผู้ทำมานะครับตัวนี้เนี่ยมีเครื่องฟอกอากาศนะครับของ Nano นะครับนี่ครับกดปุ๊บเวลาใช้ปุ๊บไฟจะติดสีเขียวนะครับเป็นเครื่องฟอกอากาศกัน พี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับดีมากครับสำหรับคันนี้เวลาเข้าเมืองนี่ผมขับเข้าตลอดนะครับเพราะว่ามีเครื่องฟอกอากาศนะผมลองให้ดูนะครับว่าคันนี้โตโยต้า Altis พันแปดเนี่ยมันนิ่มนะครับเดี๋ยวผมปล่อยไหลลงเนินนะครับคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันว่ารถมันนิ่มนะครับอุ้ยคุณรู้สึกไม่ได้ใช่ไหมมีแต่ผมคนเดียวที่รู้สึกเพราะว่าผมเป็นเป็นคนนั่งเนาะคุณผู้ชมนะครับดูชมอยู่นะครับ วนเป็นวงกลมนะครับให้ฟังเสียงช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงช่วงล่างนะครับ เป็นไงครับนิ่มๆนะครับช่วงล่างเบาๆนะครับกล้องถอยมีกระจกตัดแสงคันนี้ฟิล์มเป็นลามิน่าด้วยนะครับ มันคุ้มนะครับคุ้มค่าจริงครับมองข้างสวยงามมีไฟให้ด้วยนะครับตัวธรรมดาไม่มีนะครับมีไฟแต่งหน้าให้ด้วยนะครับเปิดปิดใช้งานได้ทุกส่วนแทบจะไม่เคยใช้เลยปุ่มแข็งมากเลย นะครับตัวนี้มีการลื่นไถลมาแล้วเรียบร้อยนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับช่วงล่างโอเคนะครับรถนิ่มสบายนะครับเหมาะกับผู้อยู่ชานเมืองนะครับหรือว่าเอาไปติดกงติดแก๊สได้นะครับตัวนี้ไม่รวนนะครับสามารถติดได้เลยนะครับหน้าร้านตั้งอยู่สี่หกเก้านะครับผมให้คุณผู้ชมไปเลยนะครับสี่ห้าเก้านะครับผมรับประกันให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดดำเนินการฟรีทุกดำเนินการนะครับผมภาษีถ้าเหลือไม่ถึงเก้าสิบวันต่อให้นะครับพรบพร้อมนะครับผมยางพันยี่สิบเก้านะครับบอกว่ามาจากคลิปนะผมเอายางปียี่สิบสองให้ด้วยนะครับแถมยางปียี่สิบสองน้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะครับวันออกรถนะครับผมคันนี้ถามว่าใครกู้ได้คันนี้ยอดกู้เนี่ยจริงๆเหลือๆนะ book อยู่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น หกแสนแปดหมื่น ประมาณนี้นะครับผ่อนตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีถ้าลูกค้าประวัติสายอาจจะประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับหากเพื่อนท่านใดนะครับสนใจนะครับ Altis นะครับตัวนี้นะครับราคาเบียดเบียด Vios แบบนี้นะครับติดต่อพวกเรานะครับทีมงาน Jewautocar มาได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกสภาพเครดิตนะครับสามารถออกรถได้นะครับยินดีให้ปรึกษาหมดนะครับแบกลงแบกลิสนะคุยกันได้นะครับผมใน อี พี หน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Jewautocar นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ